น้อย อากาศร้อนมาก
โอ้ไปเดี๋ยวเราไป
ไปเลี้ยงกระต่าย
ไปเลี้ยงไปเลี้ยงกระต่ายแล้วนี่
มันช่างจ้าซะเหลือเกิน
เออเออ
แต่กินข้าวกระต่ายดีกว่า
เออกินแครอทกระต่ายกันเลยเหรอ
เออเอาจริงๆตอนเด็กๆก็เคยกินแครอทของกระต่ายก็
แต่มันตก
นี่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 เข้าไปดูในนี้กันดีกว่า เดินกันเข้าไปเร็ว โห
มีหมีด้วยไม่ใช่นะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปจะเลี้ยงเป็นเลี้ยงแกะหรือว่าจะ
ป๊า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 ดูนี่นะ
หืมเอ้ยไม่ใช่ เราจะไปเลี้ยงแกะหรือเลี้ยงกระต่ายก่อน
เลี้ยงกระต่ายก่อน
กระตุย
อ่ะลองไปเดินไปดูลองเดินไปดู ลองเดินไปดูสิเดินไปดูลองเดินไปดู อ่า Nicha เดินไปสิคะ ขาหนูกลัวเหรอ
ไม่ค่ะ
อามากับป๊าป๊ามา
แกะหนีไหมอะ
หืม
แกะหนีเหรอ
เขาก็เนี่ยเขาน่ารักนะ นี่นี่นี่ นี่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  นี่หนีทำไมเล่า
เฮ้ย กาม
อาไปเดี๋ยวไปดูกระต่ายก็ได้อ่าอ่าอ่า
หนูน้อยหนูน้อย
ไหนมาดูซิ ไอ แอแอแอเออ
หาลูกหัว ขอลูกหัวหน่อยได้ไหม
ได้ลองลูบหัวดูสิ เออ อ๋อขนนิ่มไหมขนนิ่มไหม
เอลเอล เอาบาบ้าอุ้มหน่อย
เอาไปลองไปจับดูสิ Nicha จับดูได้ไม่เป็นไรน้องไม่กัดไปดูดิ
ไม่ ไม่จับแล้วอ๋อมีน้ำซุปด้วยก็มีน้ำนั้นด้วย
อ๋อนี่ก็สวยนะห้องนี้นะ
ลองเข้าไปไหม
เออลองไปยืนข้างหน้าดูไหม
น้องน่ารักมากเลยแกะเมื่อกี้
ป๊าป๊าเขามีน้ำขายด้วยน้ำโค้กอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปเราเอาน้ำมากันไง
ป๊าป๊าคะทำไมแกะมันถึงออกมาอย่างนั้นนะ
เขาปล่อยให้ออกมาอุ้มได้ไงเขามีอ่า Nicha มา
หัวน้องนุ่มมากเลยอ่ะ
<laughs> Nicha เขากลัวใช่ไหม
ใช่ อยากเอามาโยนเล่นเลยอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้
มันตุ๊กตา
เหมือนตุ๊กตาเหรอ
เอ้ยแกะแกะแกะมาอีกแล้วแกะเดินตรงไหนอะ
ฮะเดินไม่ถูกเหรอ
จำไม่ได้แล้ว
นี่นี่เดินตรงไปเลย นี่เลี้ยวนี่ไงเลี้ยวนี่ไงอ๋อใช่ใช่ วิ่งไปเลยเด็กๆวิ่งไปเลยค่ะ
หิวน้ำอ่ะ
อันนี้ให้พี่พุฒล้างมือก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปนะครับ
แต่หนูหิวน้ำอ่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราออกไปซื้อน้ำกินกัน
น้ำ
อ่าปะเราเข้าไปดูกระต่าย เข้าไปให้อาหารกระต่ายกัน
โอ้ยพิงกี้อยู่ในกรง
ฮะ
ใส่อยู่ในกรงเปล่า
นี่ด้านนี้
เนี่ยกินอร่อยไหม
อ่า พี่พุฒจะให้อาหารกระต่ายนะ อ่า ให้ณิชาป้อนบ้าง ให้ณิชาป้อนบ้างได้ไหม
ไม่เอาไม่ป้อน
มาให้ป๊าป๊าอันหนึ่งมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่นี่นี่จับได้นะ จับได้นะ เออ
น่ารัก
ฮัลโหลน้องน้องมา
เออ
กินเร็ว
นี่ดูณิชา ณิชา ณิชากลัว นี่นี่เอามาให้ป๊าอันหนึ่งให้ป๊าอันหนึ่ง
แล้วจะเอาข้าวโพดได้ไงอ๋อน้องจะกินขาหมดแล้ว
เอาให้ป๊าอันหนึ่ง ให้ป๊าอันหนึ่ง ไม่ไปป๊าหยิบเอง ป๊าหยิบเอง ป๊าหยิบเอง
อ๋อนี่ไงมันมีอีกอันนึง
อ่า นี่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 
เหนียวโน้โน้ไอ้โน้ไอ้หนู
ตาย ไม่ได้ อะไร
อ่า
อย่ามาเกาะฉันอย่ามาเกาะฉัน
<laughs> นี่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 
อะไร
อย่ามาเกาะฉันอย่ามาเกาะฉัน
น่ารักไหม น่ารักนะ ดูดิ ดูดิ <chuckles>
รักดี
อย่าสู้มันสิเออ
ไม่พูดอย่าหนี อย่าหนีสิ เอาให้เขา
ว้า
เอาให้เขา เขาไม่กัด เขาไม่กัด
มันจะไล่ขวด
ไม่กัด ไม่กัดไม่กัด
กระต่าย
นี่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 เออ
ไอ้ย ดิป๊าป๊า
เออ
เออ
กิน เอาไปนู่นแล้ว เอาสุดท้ายถ้าอยากได้
<chuckles> อ่าอ่าอ่านี่
เมียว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 
เอากระต่ายชน
ดูพี่พุฒดิ ดูพี่พุฒ ดูพี่พุฒให้ให้
กระต่ายหนูไม่
เย้หมดแล้ว
หนูไม่เห็นได้ หนูอ่ะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
แล้วหนูอ่ะ
ไม่
จะ
ก็ ก็หนูกลัว หนูกลัว หนู หนูกลัว
ไม่มีแล้ว
<chuckles>
เฮ้ยหนูชนนะหนู
อาหารฉันหมด
หนูไม่ต้องกลัวดิ หนูยืนดิหนูยืน
นั่งไม่ได้
น่ารักนะ
หนูจับไม่ได้จับไม่ถึง
ฮะ
กระต่ายมอง
กระต่ายมองลูบหัวได้ ลูบหัวได้ เขาไม่กัด
ลูกไม่ได้ลูกไม่เป็น
คืนที่ครับ คืนที่
เขาจับหน่อย
เขาจับ เดี๋ยวป๊าจับให้ดูมันนี่ไหม
ครับฟูสวัสดีครับฟูสวัสดีครับฟูสวัสดี
เห็นไหม พี่พุฒยังจับได้เลย
จับไม่ได้หนูมองไม่เห็นน้อง
สวัสดีครับฟู สวัสดีครับฟู
อ๋อ ณิชาจับกระต่ายแล้วนะ โอเค
น่ารักจังเลย
อ่า ลองลูบดูสิ ลองลูบตัวนี้ดู ตัวนี้ดูดูไหม
ลูกไม่ได้มาไม่มา
อันนี้ลองตัวสีขาวนี้ก็ได้ค่ะ อ่ะ
สีขาว
เออ น้องไม่กัดหรอก นี่ไงมาแล้ว อ่ะ อ่ะ ลูบหัวลูบหัวลูบหัว
มาสองตัวเลย
ลูบหัวเลยนะ
จื้อ
อืม
ชอบป่ะชิบหน่อย
ยืนโชว์หน่อย ยืนโชว์หน่อย
จับคนนี้หน่อยจับคนนี้
อ่า เราจับได้เลยค่ะ จับได้เลย
ยืนยืนยืนน้อยยืน
ยืนได้ น้องนั่นนะ
อ่ะ พี่พุฒปะ
ไอ้จับ
เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารแกะ อ้าว จับกระต่ายแล้วก็ต้องล้างมือกัน ล้างมือกันนะ
กระต่ายน่ารักนะ
กัดเหรอ
หืม
ไม้แกะมันไม่กัดเหรอ
ไม่กัดหรอกค่ะ
ไม่ให้จับเหรอ
ให้จับนะ
แต่เป็นคนชอบกระต่าย
ตกลงเราต้องไปให้อาหารแกะนะ เขาให้บัตรมาเพื่อแลกอาหารแกะ เพราะว่าอาหารกระต่ายต้องซื้อแยกต่างหากนะครับ ห้าสิบบาท
ใช่ช้างสีช้างนอน
อ๋อ
ช้างช้าง
แต่น้องน่ารักมากเลยนะน้อง
กระต่ายจะ
ตัวเหลียวขาวจะตาแดงๆ
อ่าใช่ น่ารักไหมณิชา
น่ารักแต่ไม่ได้ดุ
ไม่ดุนะ
ถ้าจะ
ไม่ดุ เออ
อยากไปไหน
พี่พุฒไปแลก อาหารแกะมาแล้ว
เตอร์ป๊าป๊า น้องแกะตัวนู้นตัวนู้นตัวไหนอะตัว
นู่นนู่นมาแล้วนู่นนู่นลูกแกะเลย
เอาเอามาแล้วเอาวิ่งไม่มาอีกโหไม่วิ่งมาด้วย โอ้โห เอาว่าเอา จะไปจะไป
มาดู
เร็วเร็วเร็ว
อ่าพี่พุฒให้น้องว่างอันหนึ่งพี่พุฒให้น้องอันหนึ่งพี่พุฒอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้น้องอันหนึ่ง
ไม่ เอาไม่เอาไม่จับไม่เอา
<laughs> ไม่เอาเหรอ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เอาเอาไปแล้วไปแล้ว
เออ
เอาไปแล้วแย่งกันกินแล้ว
เอามาเด็กๆไปแม่คอยอยู่ เดี๋ยวเราต้องไปอีกไกล มาแล้วนี่ไง
มาแล้ว
แกะจูเนียร์
ไปไหนแล้ววะ
เนี่ย
พุ่งไปเลย
เออ เอาไปเร็วแม่คอยอยู่เราไปต่อแล้วนะ
แอะ บายบายแก
เราต้องไปอีกไกลเร็ว
บายบายนะแก
อ้าวไหน bye bye หน่อยซิ bye bye หน่อยซิ
คือม้าเลยอะ
อยากเข้าไปหาแป๊บนึงได้ไหม
เข้าไปดูสิ เข้าไปดูแต่อย่าเข้าไปใกล้มากนะ
ได้ไหมอะ
แล้วเราสามารถลูบหัวน้องได้ไหม
อืมป๊าไม่แน่ใจนะ
น้องเป็นม้า
ดูไกลๆได้ไหมล่ะป๊าไม่ป๊าไม่มั่นใจนะ
ดูไกลๆดูไกลๆมันกัดนะ
เอ้ย
เป็นม้าแคระนะ ใช่ไหม
อย่าเข้าไปใกล้
<laughs> เข้าได้ตรงนี้ดูได้ อ๋อเขาให้ขี่ได้นะเนี่ย
อยากขี่อ่ะ หนู เจ้าหนู
เอ้ยอย่าเข้าไปใกล้
เจ้าหนู
นี่ม้าแคระเอาดูดิมา
เฮ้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 
โอ้ มีหลายสีด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยตัวนั้นน่ารักอะตัวนั้นเล็ก เฮ้
นี่
มันทำอะไรอ่ะ
เอาละไป
เข้ามานะ
น่ารัก
เราต้องไปต่อแล้ว
แต่เรามาด้วย
ฮะ
ไม่ใช่มาด้วย
เมื่อกี้เหรอ ม้ามันก็อึอะนะ ก็เหมือนคนอะนะ
โอ้ยฉี่หน่อยอ่ะ
เออเออ
<laughs> เออเออโอเค
แล้วเราต้องไปไหนต่อ
นี่เลี้ยวขวาครับ
ก็แกะ
อ้าว
แล้วเขาไปจับแกะที
<laughs>
เขาไปจับแกะอีกแกะ
ฮะ แพะ แล้วมันแกะจ้า
เขาไปต้องจับแกะอีก ยังไงอ่ะ
มาเดินมาอ่ะผักมาเลยครับอ่า
แก่แหละ
มาได้เลยครับเก่งอ้าวเดี๋ยวเราไปหาแม่ก่อนเร็วเดินไปครับ
หนูขอไปเล่นนะ
ไปนั่งได้
เป็นไงหนุกไหม
หนูมันน้ำเลยอ่ะ
เด็กน้อยอ่ะมันคือตอนเด็กน้อยอ่ะ
<laughs> เออ
ที่กำลังนั่งเล่นชิงช้ากับเพื่อน
เออ ไปเราไปต่อนะ
ขอนั่งกับ
ได้เลย
เราเมื่อยอยู่อ่ะ
ไปนั่งอ๋อนี่ไงแม่คอยอยู่ มาเร็ว
ขอนั่งกับได้ไหม
อ้าววันนี้โอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหวันนี้เรามา <laughs> ดูดูทำหน้าเอ้ยไม่ทำหน้าทำหน้าอย่างนี้ไม่น่ารักนะ
ซิกมา
วันนี้เรามาไกลกันเลยนะณิชา
จะ
วันนี้เราทำ challenge อะไรกันเนี่ยขับรถไปไหนกันเนี่ยฮะ
ไปยะลา
ไปยะลาเลยเหรอ
ไปหาย่า
ไปหาย่า
ไปหมายถึงว่าไปถึงพรุ่งนี้อ่ะ
ไปถึงพรุ่งนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนรู้เปล่า
ฟาร์มพันสุข
ฟาร์ม 1000sook นี่เราออก
แล้วก็เราก็ไม่ให้เราให้ขนมกระต่าย
เดี๋ยวจะไปให้แคแครอทกับกระต่ายด้วยเหรอเพราะนี้เราออกเดินทางมาแล้วประมาณสี่ชั่วโมงนะ
ใช่แต่นอนเล่นไว้นิดหน่อย
นอนเล่นในรถไปนิดหน่อยนี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์ม 1000sook นะเขาแต่งสวนสวยอยู่นะเนี่ยเขามีโต๊ะให้นั่งด้วยเนี่ย
นี่แว่นใหม่พี่พุฒ นี่แว่นใหม่
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวป๊าป๊าให้ดูนะให้ดูอ๋อนี่เขา
นี่หิวน้ำ
เราหิวน้ำเหรอฮะ
แว่นกันแดดใหม่ของพี่พุฒดูสิ
อ๋อโอเค
นี่ของว่านกันแดดใหม่
ไออนุ
โอเค
น่ารักไหมดูข้าง
น่ารัก
มีคำว่ามาเวลอยู่ข้างในด้วย
นอกสิ
<laughs> น่ารักทุกคน
มีมีแตงโม
มีแตงโมด้วยอ้าวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเราจะไปซื้อของขนมอะไรกันนิดนึงก่อน
ด้วย
เขามีตกแต่งต้นคริสต์มาสด้วยนี่ถ่าย
อ๋อไหนเหรอมีอ๋อมีต้นคริสต์มาสอยู่ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวนะอ้าวเดี๋ยวถ่ายณิชานิดนึงนะโอ้พี่พุฒด้วยอ่ะพี่พุฒด้วยพี่พุฒด้วยโอ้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 อ้าวเดี๋ยวจะไปซื้อขนมข้างในกันเนาะ
ใช่เลยเป็นสิกมอบ
อ่าเราเราจะเดินทางกันต่อนะ
ใช่เมื่อกี้หนูกินเอสไปนิดนึงเพราะหนูหิวน้ำ
เหรอโอเค
อ๋ออะไรนะ
เราจะเดินทางไปกันต่อนะครับตอนนี้เราจะออกจากฟาร์ม 1000sook แล้วนะ
เราจะไปโรงแรมกันไปนอน
เราจะต้องไปหาที่พักกันก่อนประเดี๋ยวนะ
ใช่แล้วว่าเรากลับบ้านเราไม่ได้ จะกลับได้ไงอ่ะ กลับไปก็ต้องก็ต้องกลับพอมาอีกทีก็ต้องกลับไปอีกโอ้ my god
โอเค
มันก็ไปตรงไหนเดียว
หืม
ก็ไปตรงไหน
ไปด้านนี้ละค่ะ
เราเอาของมาน้อยมากเลยน้อย
อ้าวขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย อ้าวเด็กๆเราจะไปกันแล้วบ๊ายบายเร็ว เดี๋ยวเราจะไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาถ่ายกันต่อนะ
ไปโรงแรม
<laughs> อะ
ไปโรงแรม
โรงแรมเลยเหรอยังไม่รู้เลยยังไม่รู้อยู่ตรงไหนเลย อ้าว ไปแล้วนะ
ไปหาพี่จอดีกว่า
จะไปหาพี่จองโอเค